ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมราชินีโพแดงใน Alice in Wonderland ถึงเข้มงวดกับกฎระเบียบสุดๆ ขนาดที่ถ้าใครนะคะทำผิดนิดเดียวก็สั่งลงโทษ เธอเนี่ยแค่โหดร้ายเฉยๆ หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายในจิตใจของเธอกันแน่ วันนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสจิตวิทยาของความเคร่งกฎนี้กัน และขอบอกเลยว่ามันลึกซึ้งกว่าที่คิดแน่นอน ทุกคนเคยเจอคนที่เคร่งกฎระเบียบมากๆ เหมือนราชินีโพแดงจาก Alice in Wonderland ไหมคะ รู้ไหมว่าจริงๆ แล้ว มันอาจเป็นกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตใจ ของคนที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงค่ะ กลัวความไม่แน่นอน กลัวความผิดพลาด เขาจึงพยายามสร้างพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองด้วยกฎระเบียบขึ้นมา และพยายามอย่างมากนะคะ ในการรักษา safe zone ตรงนี้เอาไว้ โดยบางทีนะคะก็มากจนเกินไป จนเป็นการบงการคนอื่นไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือเหมือนกับราชินีโพแดงที่เข้มงวดมากกับคนอื่นนะคะ และถ้าหากได้ดูอนิเมะ DisneyTwistedWonderland The Animation เราเนี่ยก็จะได้เจอกับตัวละครที่ถอดแบบราชินีโพแดงมาเลยนั่นก็คือ Riddle Rosehart หัวหน้าหอพัก Heartslabyul ที่ขึ้นชื่อนะคะ เรื่องความเคร่งกฎเนี่ยไม่แพ้กัน โดย Riddle นะคะยึดถือกฎประหลาดหลายร้อยข้อ ที่ราชินีโพแดงนะคะตั้งเอาไว้ และลงโทษนะคะ คนที่แหกกฎเหล่านั้นอย่างรุนแรง แม้ว่าจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ตาม มีฉากหนึ่งนะคะที่เอสนักเรียนในหอพักโดนลงโทษแบบแสบๆ แค่เพราะว่าแอบชิมขนมทาร์ตนะคะ โดยไม่ได้ขออนุญาต งานนี้นะคะริดเดิลจัดบทลงโทษ ใส่ปลอกคอเวทมนต์นะคะให้เอสทันที พร้อมคำสั่ง off with your head แบบสุดโหด คือสมกับเป็นทายาทแนวคิดราชินีโพแดงจริงๆ แต่สาเหตุว่าทำไมริดเดิลถึงเป็นคนที่เข้มงวดกับกฎขนาดนี้ เรานะคะต้องรอติดตามใน อี พี ต่อๆไป เพราะคาดว่าซีรีส์นะคะ อาจจะเฉลยให้เรารู้ก็ได้นะ ถึงคลิปนี้นะคะจะฟังดูเป็นแบบแนวจิตวิทยาจริงจังขนาดนี้ แต่ขอบอกเลยว่าคนดูอย่างเรานะคะ ก็อดเอ็นดูน้องริดเดิลไม่ได้อยู่ดี งานนี้บอกเลยว่าราชินีโพแดงคนนี้หล่อและน่ารักโดนใจสาวๆแน่นอน ใครจะสมัครเป็นมัมหมี่น้องริดเดิลเรียนเชิญที่ Disney Plus กับเรื่อง Disney Twisted Wonderland The Animation อนิเมะแนวอิเซไกที่เป็นเรื่องราวของโรงเรียนเวทมนต์ Night Raven College ที่มีการแบ่งนักเรียนนะคะออกมาเป็น เจ็ด หอ ตามวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง เจ็ด ของดิสนีย์ที่บอกเลยว่าสนุกและน่าติดตามทุกตอน มาร่วมลุ้นและร่วมหวีดไปด้วยกัน ทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงมีทั้งหมด แปด ตอนนะคะ